สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 29 ของเดือนมกราคม 2564 นานแล้วพี่อ้อยก็ไม่ได้มานั่งโต๊ะตรงนี้นะคะ วันนี้ดูดวงไปเมื่อเช้าเนี่ย2คนนะคะ แล้วก็จะมาช่วงบ่ายอีกนะแล้วก็ช่วงบ่ายตอนเย็นอีกนะประมาณ3คนนะคะวันนี้ที่ดูดวงที่นัดกันไว้นะคะก็มาจากที่ไกลๆทั้งนั้นนะคะนะตอนเย็นนี้ก็มาจากกรุงเทพตอนช่วงบ่ายเนี่ยมาจากกรุงเทพเหมือนกันนะคะ ก็ อารัมภบทนิดนึงคนเราน่ะนะการดูดวงเขาเกิดความศรัทธาเขาจึงมานะคะเพราะบ้านพี่อ้อยเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ถนน บ้านพี่อ้อยเนี่ยอยู่ลึกเข้ามาในซอยนะคะแล้วก็จะต้องมีรถมา ต้องนัดกันก่อนนะถ้าไม่นัดก็จะไม่ได้ดูนะคะ หนึ่งป้าอ้อยก็ อยู่บ้านบ้างไม่อยู่บ้านบ้างนะจังหวะที่ไม่อยู่ก็คือออกไปทานอาหารนะจังหวะอยู่ก็คืออยู่ทั้งวันนั่นแหละค่ะนั่นแหละคือชีวิตประจำวัน นะ วันนี้ก็อากาศสดใสแสงแดดดีมากเลยออกจะร้อนเสียด้วยซ้ำนะ คนที่มาดูดวงเมื่อเช้าเนี่ยเขาเคยมาดูหลายครั้งนะคะ คบกันมาเป็น10ปี10กว่าปีนะคะก็เช็คดวงทุกครั้งค่ะ3เดือนมั่ง5เดือนมั่ง2เดือนมั่งแล้วแต่อารมณ์เขาก็มา แล้วเขาก็มีความรู้สึกอยากจะรู้นะคะว่า ในวันข้างหน้าอีก3เดือนเนี่ยเขาจะได้เงินไหมคือเขามีความหวังอ่ะคนเราต้องมีความหวังนะมีความหวังแล้วก็มีความหวังว่าเราจะได้ไหมในสิ่งที่เราวาดหวังไว้นะ ตอนนี้พอมาเปิดดูนะ มันไม่ได้ คือคำว่ามันไม่ได้เนี่ยมันเป็นยังไงเขาเปิดมามีแต่อุปสรรคก็คือดาบ ดาบรอบเลยนะคะมันไม่มีเงินที่จะเข้ามาเลย ทั้ง3ชุดเลย คนที่เคยมาดูแล้วเนี่ยจะรู้ว่าพี่อ้อยเนี่ยนะเปิดไพ่ออกมาถ้ามีดาบก็คืออุปสรรค ถ้าหากมีถ้วยก็คือความรักความเข้าใจ แล้วก็ มีไม้เท้าคือการงานนะ ก็หลายคนก็มีความหวัง เราก็บอกว่าระวังนะ ไม่ได้แล้วยังจะถูกหลอกอีกนะคือเราอยากจะได้ในสิ่งที่เราสูญเสียไป เงินที่หายไปเงินที่ให้ยืมเขากู้เนี่ยจะได้ไหม คือมันหลายปีแล้วไม่ได้มันก็คือจะยังไม่ได้นะแม้ว่าเขาจะบอกว่าจะให้อย่างนั้นเขาจะให้อย่างนี้เงินนั้นก็จะออกนะเขาก็จะเคลียร์ให้อะไรประมาณนั้นแต่คุณก็จะไม่ได้ นะ เขาก็ดูไปแล้วเขาก็เชื่อนะเพราะว่าหลายครั้งที่ว่าคนนี้นัดแล้วไม่เคยได้ แล้วครั้งนี้เขาบอกว่าเขาจะได้นะเขาบอกมันเป็นเงินของ ที่ได้มาจากรัฐบาล นะคือรัฐบาลก็หมายความว่าเงินกู้เงินอะไรของเขานั่นแหละ แต่มันไม่ได้หรอกค่ะแม้ว่าเขากู้ได้อันนี้เราไม่รู้นะแต่เขาไม่ได้ให้เธอนะ เขาก็ได้รับความรู้สึกพอใจว่าให้เขาระวัง ตรงนี้นะคะ มีหลายๆอย่างคนบางคนก็มาก็เสียใจนะที่ตอบไปในสิ่งที่ว่าเขาเปิดไพ่มาแล้วมันไม่ค่อยดี บางคนดีใจนะคะก็คือเปิดแล้วหยิบเงินหยิบทองเข้ามาเนี่ยเขาก็ได้จริงๆนะ อย่าไปเสียใจในโชคชะตาของตัวเองเลยนะคะเพราะว่าโชคชะตาของแต่ละคนนั้นน่ะไม่เหมือนกันนะคะ ดวงใครก็ดวงมัน อย่าเสียใจในสิ่งที่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันก็จะเกิดขึ้นอีกในวันข้างหน้าก็เราระวังตัวเอาก็แล้วกันนะ มันไม่ได้เสียน้อยๆนะคนที่มาดูน่ะมันเสียหลักล้านขึ้นไปล้าน 2-3 ล้าน ไม่น่าเชื่อว่าเขาไปเชื่อพวกแก๊งพวกนี้เนี่ยมันหลอกลวงมันต้มตุ๋น มันทำเป็นแก๊งเหมือนคณะลิเกเลย นะมันจะวางหมากของแต่ละคนเป็นตัวแสดงแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้น เป็นจังหวะเป็นฉากเป็นฉากไปเลยนะ แล้วก็เขาเข้ามา กับผู้หญิงที่พอจะมีเงิน แล้วพอผู้หญิงที่มีเงินหรือผู้ชายมีเงินน่ะมีเงินแล้วมักจะโลภนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแล้วมันจะหยุดแค่นี้นะ ถ้าหากว่าพี่อ้อยไม่เบรกพวกเขาเหล่านี้นะพวกนี้จะสูญเสียไปมากกว่าอีก มีความโลภในดวงจิตนะคะนะได้เท่านั้นก็ไม่พอเท่านี้ก็ไม่พอ อยากจะลงทุนอยากจะทำพอเขาบอกว่าแบบนั้นแบบนี้ดีโอ้โห ผัวเมียแย่งกันลงทุน โอ้ โอ้ อะไรจะขนาดนั้น แม่หมอคนนี้นะ ได้200 บาท300 บาทค่าดูดวงนะไม่เคยอยากจะได้มากกว่านี้ จริงๆแล้วไม่เคยคิดจะหลอกใคร คนเขาบอกว่าหมอดูน่ะนะชอบเป็นหมอเดาแล้วก็หมอดูหลอกลวง นั่นคือคนอื่นนะคะ แต่ว่า ป้าอ้อยเนี่ยป้าอ้อยหมอดูที่หนองบัวเนี่ยไม่เคยหลอกลวงใครนะ มีแต่คนมานะ แล้วก็มาบอกอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เตือนให้อย่างนี้อย่างนี้บางคนไม่ชอบใจนะคะว่าเราเตือนไปเนี่ยเขาบอกโอ้ย เขาจะได้อยู่แล้ว เราก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าเธอคิดอย่างนั้นเธอก็ไม่ต้องมาดูหรอกนะว่าเธอคิดว่ามันจะได้เธอก็ต้องรอมันในวันที่เธออยากจะได้ ก็พูดไปจริงๆบอกว่าเธอก็รอสิทำไมต้องมาดูเพราะความอยากรู้ในเมื่อเราบอกว่ามันไม่ได้แต่ว่าเธอบอกว่ามันได้แล้วก็มันก็เป็นเรื่องของเธอแล้วแหละนะ ฉันก็ทายไปตามที่เธอเปิดไพ่มานั่นแหละ มีแต่ดาบเสียบรอบเอวเลยรอบตัวเลยเนี่ยมันจะหาเงินที่ไหนได้ล่ะ ส่วนมากเลยนะมันเป็นอย่างนั้นเขาก็ไม่เชื่อ ไม่ชอบใจว่าเราทายไม่ถูกทายเขาบอกว่าเราทายไม่ถูกใจ แต่พอไปแล้วพอเขาไปจริงๆ 3-4 เดือน 5 เดือนเป็นปีอะบางคนน่ะเป็นปีที่บอกว่ามันจะได้มันก็ไม่ได้เขามาเล่าให้ฟังเองนั่นแหละ เขาบอกหนูหวังว่ามันจะได้วันนั้นน่ะพี่พูดว่าหนูไม่ได้หนูก็ไม่ค่อยเชื่อ แต่ว่าพอพี่พูดแบบว่าไม่ได้หนูก็เลยนึกออกว่าพี่หนูจากมาดูอีกทีหนึ่ง ถ้าหากว่าเธอวาดหวังสิ่งที่มันหายไปน่ะนะเธอไม่ได้หรอกแต่เธอจะไปได้อย่างอื่นไปนะแต่ต้องรอเวลานะหลายปี อาจจะ3 ปี 4 ปีก็ในเมื่อเธอรอมาเป็น10 ปีเนี่ยนะที่เธอเสียหายน่ะเธอรอมาได้อะแล้วมันอีก 4-5 ปีเนี่ยนะทำไมเธอจะรอไม่ได้เธออยากจะตายไปทำไม เขาบอกโอ้โหมันนานจังเลยหนูอยากตายแล้วนะเนี่ยไม่ตายหรอกเราบอก ไม่ตายหรอกเราบอกเงี้ย ในเมื่อเธออยู่อย่างนี้เธอมีความหวังอะคนเรามีความหวังแล้วไม่อยากตายนะ ไม่อยากตายหรอกคนมีความหวังน่ะ มันต้องหวังนั่นหวังนี่แล้วมันจะได้อย่างเงี้ย <laughs> ไม่ได้ว่าใครไม่ได้เยาะเย้ยใครนะพี่เนี่ยพูดไปตามความจริงพูดไปตามหลักความเป็นจริงนะ ชีวิตมันต้องอยู่ให้ได้ ชีวิตที่ต่อไปมันจะเป็นอย่างไร เราไม่เป็นไรหรอกเพราะเราผ่านชีวิตมาเยอะ เตือนคนหลายคนแล้วนะเวลานี้มีแต่เรื่องเสียเงินน่ะอย่าเสียมันนะใครมาพูดอะไรน่ะนะมันตั้งใจมาหลอกเรา จำมาไว้เลย มันมาหลอกเราแล้วเราก็เชื่อมันเงินอยู่ดีๆในกระเป๋าดีๆในแบงค์ดีๆเธอไปเบิกเอามาให้มันหมดเลย ทำไมเธอถึงเป็นอย่างนั้น เพราะความโลภเอง นะความโลภอยากได้เขาให้เท่านั้นให้เท่านี้ดอกเบี้ยเท่านั้นเท่านี้ในเวลาเดือนนี้เดือนนั้น เธอทุ่มเทไปยังไม่พอยังไปเพื่อนไปบอกเพื่อนให้มาทุ่มเทเสียหายพอเสียหายก็ไปแจ้งความเนี่ยเห็นไหม 40-50 คนที่อยู่ในข่าวอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะพวกที่หลอกลวงเนี่ยมันไม่มาหลอกแค่คนเดียวนะคะมันหลอกเป็นแท็กทีมมันหลอกเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องมันตั้งเรื่องขึ้นมาแล้วมันก็มาแบบนี้แบบนี้แบบนั้นแบบนั้น นะคนนั้นต้องไปเจอแบบนี้คนนี้จังหวะนี้ต้องไปเจอแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น แล้วจังหวะที่เราจะต้องเสียเงินต้องเจอตรงไหนแบบไหนยังไง โอ้โห เล่เหลี่ยมแพรวพราวมันไม่ใช่18มงกุฎนะไอ้พวกนี้มัน108มงกุฎนะ จำไว้เลยนะเวลานี้ไม่มีอะไรหรอกที่มันจะได้กำไรอยู่เฉยๆค่ะถ้ามีเงินนะอย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปยุ่งอย่าไปหวังจะลงทุนได้เยอะแยะนะให้เงินมันวิ่งแทนเราให้วิ่งทำงานแทนเราเราไม่ต้องทำงานอย่าวาดหวัง สมัยนี้ลำบากมากเลยนะคะใครมีเงินเก็บไว้ให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ พี่อ้อยก็ขอเตือนแค่นี้แหละค่ะนะเดี๋ยวแขกมาอีกแล้ว <laughs> แขกมาแล้วค่ะ เอาละเอาแค่นี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะกดชอบกดไลค์แชร์กดติดตามนะคะเพราะว่าพี่มีแต่เตือนเท่านั้นนะป้าอ้อยคนนี้มีแต่เตือนเตือนเตือน อย่าเสียเงินนะ โอเคนะแค่นี้แหละค่ะกด Subscribe ที่กระดิ่งกริ๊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 งอย่าลืมนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ Subscribe กริ๊งกริ๊งกริ๊งสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ